สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ร็อบ
และเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่สัญญากันเอาไว้ก็คือ จะมาบอกว่าได้เงินเท่าไหร่จาก YouTube นะคะ เพราะว่าตอนนี้เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว
อืมใช่
ค่ะ
YouTube เริ่มจ่ายเงินเราประมาณสามเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ตั้งแต่เดือนเมษา
อ่า
อ่า
แล้วก็จะบอกว่าในช่วงนั้นก็ได้เงินเท่าไหร่
ใช่ใช่ก็คือเราไม่ให้ทุกคนเสียเวลาเราจะให้ดูเลยว่าเงินที่เข้าบัญชีมาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยอ่าให้ดูรายละเอียดนะคะว่ามันมาได้ยังไงอืมก็
อ่า บอกเลย
บอกเลย อย่างที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะ ก็คือเราได้เงินมาแล้วทั้งหมด
ร้อยสามสิบเอ็ดกับเก้าสิบเซนต์นะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะคะ ไม่ใช่บาท <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเป็นจำนวนเงินตามอัตราแลกเปลี่ยนให้ณวันที่เราถ่ายทำอยู่เนาะ
อืม
อืมแต่ถ้าใครดูวันอื่นก็ไปคำนวณกันเอาเอง <laughs> ว่าเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูรายละเอียดว่าเงินจำนวนนี้ได้มายังไง
อืม
ก็อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะคะว่าตั้งแต่ที่เราทำเงินได้วันที่หนึ่งเมษามาจนถึงเมื่อวานนี้เราได้เงินทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่เหรียญกับอีกแปดสิบสองเซนต์
อืม
นะคะ คือ YouTube อ่ะจะใช้เวลาในการคำนวณรายได้ แล้วก็โชว์ให้เราเห็นนะไม่ใช่ real time อืมคือณวันนี้เราไม่สามารถเห็นของวันนี้ได้ เราต้องรอให้จบวัน แล้วก็รอถึงวันรุ่งขึ้น หรือว่าสองวันถัดไปก่อนเราถึงจะเห็นจำนวนเงินว่าเงินของวันนี้เราได้เท่าไหร่
อืม
มันมันจะช้านิดนึงค่ะ วันถึงสองวัน
ในเดือนแรกที่เราเริ่มได้เงินจาก YouTube ก็คือเมษาอ่าเดือนแรกก็เราได้สามสิบแปดเหรียญกับเจ็ดสิบเก้าเซนต์
อืม อืมค่ะ
อ่าในเดือนพฤษภาเราได้เก้าสิบสามเหรียญกับสิบเอ็ดเซนต์
อือหือ
ในเดือนมิถุนาคือเดือนนี้ก็เราได้เก้าสิบสองเหรียญกับเก้าสิบสองเซนต์
แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือว่าเงินที่เราได้จ่ายเข้าบัญชีมาแล้วอะค่ะ เป็นเงินรวมของเดือนเมษากับเดือนพฤษภา เพราะว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ย YouTube จะไม่จ่ายเงินให้ถ้าเกิดเรามียอดรวมไม่ถึงหนึ่งร้อยเหรียญ
อืม
อ่าก็คือเมษากับพฤษภารวมกันได้เกินหนึ่งร้อยเหรียญแล้วเราจะได้เงินเข้าบัญชีในเดือนมิถุนาย
อืม
นนะคะ
แล้วก็ จะเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกเดือน
ช่วงปลายปลายเดือน
ถ้า ปลายปลายเดือนอ๋อโอ่เค
ใช อืมเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าวันที่ไม่แน่นอนบางทีติดเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
ก็เรียกว่าช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าของเดือนถัดไป
โอเค
อ่าอย่างเดือนมิถุนาตอนนี้เรามีอยู่ เก้าสิบสอง เหรียญกับอีก เก้าสิบสอง เซนต์ก็คือต้องดูว่าจะได้ถึงร้อยเหรียญเมื่อไหร่
อืม
อ่าสมมติว่าได้ถึงร้อยเหรียญทัน สิ้นเดือนมิถุนา ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาเราก็จะได้เงินจำนวนนี้เข้าบัญชีช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่า
อืม
กรกฎา แต่ถ้าสิ้นเดือนมิถุนาเราได้ไม่ถึงร้อยเหรียญก็ต้องรอให้ถึงร้อยเหรียญก่อน แล้วก็ต้องดูว่าจะได้จ่ายเงินเข้าบัญชีรอบการจ่ายเงินเดือนไหน
อืมโอเค
ก็อย่างที่เห็นในหน้าจอนะคะ ก็จะมี ค่าเขาเรียกว่า อาร์ พี เอ็ม ก็คือ revenue per one thousand views อ่าเป็นรายได้ต่อ หนึ่งพัน view อืมคืออันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในรายละเอียดแต่ละวิดีโอค่า อาร์ พี เอ็ม จะไม่เท่ากัน
อืม
แล้วแต่ว่าเราทำวิดีโอเรื่องอะไร
อืม
อืมแล้วก็ มีคนสนใจหัวข้อนั้นเยอะขนาดไหน แต่อันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยของทั้งหมดก็คือค่าเฉลี่ยตอนเนี้ยที่เราได้อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญกับอีก ยี่สิบห้า เซนต์นะคะ
ก็จะเห็นว่า เงินที่เราได้จาก YouTube ก็ส่วนมากมันมาจากวิดีโอที่อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ การทำ Green Card ได้ตัง เยอะ
เยอะ <laughs> ค่ะ
จากจากนั้นเพราะว่าแบบมันเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อใช่
ก็ วิดีโอที่ทำในภาษาอังกฤษก็จะได้ตังค์มากกว่าวิดีโอ
ใช่ค่ะ
ที่ทำในภาษาไทย
อืม ใช่
ถ้า ทุกอย่างอื่นก็ เสมอกันก็ ภาษาอังกฤษจะจะได้เยอะกว่า
หมายถึงว่าถ้าวิดีโอหัวข้อเดียวกัน
เดียวกัน
เนื้อหาเหมือนกัน แต่เป็นภาษาอังกฤษจะมีรายได้มากกว่า
ใช่
ก็ตอนนี้ให้ดู Top ไฟว์ นะคะ วิดีโอที่ทำรายได้ให้เรามากที่สุดนับจนถึงเมื่อวานนี้ ห้า อันดับแรก ก็จะมี วิดีโอภาษาอังกฤษที่เป็นเรื่องของคำถามสัมภาษณ์ Green Card นะคะ แล้วก็อันที่สองจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับค่าครองชีพในเมืองที่เราอยู่กันที่แคลิฟอร์เนียนะคะ วิดีโอที่สามคือวิดีโอที่เราเล่า ถึงเรื่องราวชีวิตในการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่สึกออกมานะคะ วิดีโอที่สี่คือ วิดีโอเกี่ยวกับหลักฐาน ในการยื่นขอกรีนการ์ดเป็นวิดีโอภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ วิดีโอที่ห้า คือวิดีโอที่เราสองคน แชร์คำถามสัมภาษณ์กรีนการ์ดแต่ว่าอันนี้เป็นภาษาไทย จะเห็นว่า วิดีโอแรกกับวิดีโอที่ห้าหัวข้อเดียวกัน
อืม
แต่ทำคนละภาษา
ใช่
ใช่ แล้วก็วิดีโอที่เป็นภาษาอังกฤษทำเงินได้มากกว่า
อืม
แล้วก็วิดีโอภาษาไทยทำเงินได้นิดหน่อย
ใช่เพราะว่าก็ก็ ก็ วิดีโอที่เราทำในภาษาไทยมันก็ มีประโยชน์สำหรับคนไทยอย่างเดียว
ใช
แต่ว่าก็ที่
่
ที่เราทำในภาษาอังกฤษก็ใครก็ได้ที่กำลังทำกรีนคาร์ดในสหรัฐอเมริกา
อืม ใช่ค่ะคืออ่า
ทุกคนเลยก็ดูได้
ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะตอนนี้ให้ดูกราฟนะคะ เปรียบเทียบกัน ตัวสีชมพูหรือสีม่วงเนี่ยค่ะ จะแสดงถึงจำนวนรายได้ที่เราได้ ในแต่ละวันนะคะ ส่วนสีเขียว ก็คือ อาร์ พี เอ็ม ก็คือรายได้ต่อ หนึ่งพัน วิว ในแต่ละวิดีโอในแต่ละวันเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มโพสต์วิดีโอแรกวันที่ ห้า มกรา จนถึงสิ้นเดือนมีนายังไม่มีรายได้เข้ามาเลย
อืม
ค่ะ เราเริ่มมีรายได้วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ถึงจะเริ่มเห็นว่ามันมีกราฟขึ้นขึ้นลงลงเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าแต่ละวิดีโอ ทำรายได้เท่าไหร่ แล้วก็มีจำนวนวิวเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า รายได้ที่ได้ในวิดีโอที่เราให้ดูเมื่อกี้ ห้า วิดีโอแรก แล้วก็จำนวน อาร์ พี เอ็ม ก็คือรายได้ต่อ หนึ่งพัน วิวในแต่ละวิดีโอ มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละหัวข้อไม่เท่ากันอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เห็นมี ซี พี เอ็ม ซี พี เอ็ม คือ cost per mille หมายถึง จำนวนเงินที่บริษัทโฆษณาจ่ายให้ YouTube แต่เราไม่ได้ได้ทั้งหมดนั้น ก็คือจะเห็นว่ามันมีส่วนต่างที่ YouTube เอาไป <laughs> นะคะ ก็คือเราได้ อาร์ พี เอ็ม เราไม่ได้ได้ ซี พี เอ็ม เนาะ อ่า แล้วก็จำนวน views ของแต่ละวิดีโอที่ทำเงินให้เราตรงนี้นะคะ แล้วก็จำนวนชั่วโมงการดูของแต่ละวิดีโอนะคะอ่ะเริ่มจากวิดีโอแรกก็คือวิดีโอ เกี่ยวกับคำถามสัมภาษณ์กรีนการ์ดเป็นภาษาอังกฤษ
อืม หมายว่าได้เก้าสิบสี่เหรียญกับเก้าสิบเก้าเซนต์
ค่ะ
เพราะว่ามันมี อาร์ พี เอ็ม ที่สูง
ใช่
คือห้าเหรียญกับเจ็ดสิบห้าเซนต์
อืม
ได้วิว ก็เยอะพอสมควร
ก็ประมาณนี้ค่ะ ให้ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วกันว่า เรามีรายละเอียดตรงนี้ ถ้าใครทำช่อง YouTube ก็จะสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ว่าในแต่ละวิดีโอของตัวเองทำเงินเท่าไหร่ แหล่งที่มาของเงิน อาร์ พี เอ็ม แต่ละวิดีโอเท่าไหร่
อืม
อืมค่ะ ซึ่งจะเห็นจากตรงนี้ว่า จำนวนวิวกับจำนวน อาร์ พี เอ็ม มีผลต่อรายได้ อย่างวิดีโอแรกกับวิดีโอที่สองอะค่ะ ค่า อาร์ พี เอ็ม จะใกล้เคียงกัน ก็คือ ห้า เหรียญกว่าต่อ หนึ่งพัน วิวเหมือนกัน แต่ว่าด้วยจำนวนวิวที่ได้ต่างกันนะคะ รายได้ก็เลยต่างกันเยอะ
อืม
อืม แล้วก็วิดีโอที่สาม จะเห็นว่าค่า อาร์ พี เอ็ม น้อยมาก เพราะว่าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับชีวประวัติ คือมันไม่ได้แบบเป็นหัวข้อเรื่องทางการเงินหรือว่าเรื่องอะไรที่ที่บริษัทโฆษณาจะจ่ายสูงๆอ่ะ
อืม
อืม แต่เราได้เงินตรงนี้ ยี่สิบ เหรียญ เพราะว่าเราได้ยอดวิวเยอะ
ใช่
ใช่ แต่ว่าค่า อาร์ พี เอ็ม น่าสงสารมาก <laughs> ไม่ถึงหนึ่งเหรียญเลย
นะโอเค
อืม
แล้วก็ทุกแล้วก็ทำวิดีโอซ้ำๆที่เกี่ยวข้องกับการสัมภาษณ์สำหรับ Green Card ไม่ได้
ใช่ค่ะ อืมอืมอืมแล้วก็เนี่ยอันต่อไปเป็นตัวอย่างที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือเราทำเรื่องกรีนการ์ดต่อนะคะ เป็นเรื่องของหลักฐานที่ใช้ยื่นกรีนการ์ด แต่ อาร์ พี เอ็ม ไม่เท่ากันเห็นไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องกรีนการ์ดเหมือนกัน แต่ อาร์ พี เอ็ม ก็ไม่เท่ากัน ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ <laughs> ต้องถาม YouTube นะคะอ่าแล้วก็จำนวนวิวน้อยกว่า อืม นั่นแหละ รายได้ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ คือทุกคนทำวิดีโออะไรก็แล้วแต่ว่าบริษัทโฆษณาเขาเต็มใจที่จะจ่ายต่อยอด หนึ่งพัน วิวเท่าไหร่
อืม
อืม คือเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลย ขนาดหัวข้อเดียวกันยังจ่ายไม่เท่ากันเลย อืม โอเค อันต่อไปก็คืออันลำดับที่ห้านะคะ อันนี้ก็เรื่องกรีนการ์ดแต่เป็นภาษาไทย อาร์ พี เอ็ม ก็เลยน้อยหน่อย แต่ก็ไม่น้อย ถือว่าโอเค สามเหรียญกว่านะคะ แต่ยอดวิวได้แค่ สามพัน กว่าวิว
อืม
รายได้ก็ไม่เยอะ แต่ก็โอเค <laughs> ค่ะ ส่วนอันต่อไปอันนี้แถมให้ เอ่อ เป็นวิดีโอที่ว่าเราเจอกันยังไง เป็นภาษาไทยนะคะ ค่า อาร์ พี เอ็ม นิดเดียว <laughs> นิดเดียวมากๆเลย แต่ว่ายอดวิวเยอะ
อืม
อ่า ก็เลยมีรายได้เข้ามาบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ตรงนี้ให้ดูเฉยๆสำหรับใครที่สนใจว่ารายได้จาก YouTube มียังไงบ้างนะคะ คือต่อ หนึ่งพัน วิวอ่ะ คุณไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ มันแล้วแต่หัวข้อ แล้วแต่ความน่าสนใจของเนื้อหาของวิดีโอ อืม เนี่ยค่ะทั้งหมดที่เราอยากมาเล่าให้ฟังเรื่องของรายได้ที่เราได้ครั้งแรกจาก YouTube
อืม
นะคะ
ไม่แค่นี้ครับ
ใช่ <laughs> เพราะว่าเรื่องรายละเอียดว่าเราเริ่มทำ YouTube ยังไงใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะได้เงินได้เงินยังไงเราทำวิดีโอแยกต่างหากไว้แล้วนะคะ
อืม
ไปตามดูได้ในช่องของเรา
ฮะ
โอเค
นี่เป็นวิดีโอเรื่องแค่เราได้เงินเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเริ่มทำใหม่ๆก็ ไม่ควรจะ ละละงาน
ไม่ควรจะลาออกจากงานประจำเหรอ
ใช่ฮะ
โอเค
เพราะว่าก็ น่าจะได้นิดเดียวเองก็สำหรับ รายเดือนหรือ รายรายปีแรกที่ที่เริ่มทำ YouTube
อืมอ๋อ ขอบอกอีกทีนึงนะคะ คือเคยบอกไว้แล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าเราไม่ได้มีโฆษณากลางวิดีโอ
อืม
อืม คือเรามีโฆษณาเฉพาะตอนต้นวิดีโอเท่านั้น อ่า ก็เลยรายได้ไม่เยอะ
อืม
สำหรับคนที่มีโฆษณากลางวิดีโอด้วยรายได้ก็จะเยอะกว่านี้
ใช่
แต่ว่าเราโอเค
อืม
เพราะว่าเรามีงานประจำอยู่แล้ว
พอแล้ว ใช่
ใช่
นี่ก็เป็นเป็นงาน
อดิเรก
อดิเรกก็ทำเฉย
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอให้ช่วยติดตามช่องเราด้วยนะคะ โอเค
ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ